เดี๋ยวเราไปพันตาต่อพี่น้อง อันพันตา เขาเรียกอะไร ไปหยอดขวดเอาเงินคืน ขวดพลาสติกกระป๋อง มีขวดมีกระป๋องเบียร์มีขวดน้ำอัดลมอะไรประมาณนี้พี่น้องเราก็ไปหยอดเอาตังค์คืน ไม่ได้ว่าไปขายเด้อพี่น้อง เพราะตอนที่เราซื้อเขาน่ะเขาจะคิดเงินเราไปแล้วนะเราไม่ได้ฟรีนะ เราไม่ได้ว่าไปถ้าคนเก็บตามถังขยะน่ะเขาจะได้ฟรีแต่ถ้าเราซื้อไปเนี่ย เขาจะคิดตังค์แล้วสมมติว่าน้ำขวดละ ขวดละสิบสองโคนใช่ไหมเขาก็จะคิดเป็นสิบสามโคน เวลาเราเอามาคืนเราก็ได้เงินบาทคืนนั่นแหละเงินเงินหนึ่งโคนคืนถ้าเราทิ้งไปเราก็ไม่ได้ คนที่เขาเก็บตามถนนตาม ถังขยะที่คนทิ้งน่ะเขาก็จะได้ ฟรีใช่ไหมแต่เราเนี่ยจะเสีย ถ้าเราทิ้งไม่เอามาคืนนะนะ ก็เลยเราจะเป็นซื้อน้ำขวดนั้นไปสิบสามโคนเลย มานี่ตอนแรกยายพรคิดว่าอุ้ยเอาไปคืนได้เงินฟรีมันบ่แมนพี่น้อง ที่แท้ เขาคิดเฮาเรียบร้อยแล้ว <laughs> คันคนเสียดายเงินก็ต้องเอามาหยอดเก็บมาแล้วมาหยอดคืนแม่นว่าจังสิได้เงินส่วนนั้นคืน นี่แหละจ้ะหัวการ ค้าเขาเจ้า บังคับ ประชากรไปในตัวไงให้รักษาความสะอาด โอเคเดี๋ยวเราจะพันตา นะคะพันตา ไม่ใช่ โอ้ย ได้ไหม อันนี้จะสองโคนนะคะ ตัวเรียโคน เนี่ย ได้กี่บาทละ ไปหกโคนอะแดอินเต ขวดบางชนิดกับบ่ได้พี่น้อง บางชนิดก็ได้ เขาก็จะมีบอกให้เราถ้าเราจะบริจาคนะเราก็กดตัวนี้ถ้าเราจะเอาตังค์ อ๋อนี่ไงใช่ไหมกรีนอันเลยกูน
Ja, grön.
อันนี้ อะ
Grön.
ฮะ
Ja. Uh, if you want to give someone here.
อ๋ออันนี้บริจาคกดสีนี้ ถ้าเราจะเอาไปซื้อของเรากดสีเขียวจ้ะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ยสี่โครนโอ้สิบสี่โครนเนี่ย สิบสี่โครนเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราก็ ไปซื้อของ อ่ะ พี่น้อง ซื้ออะไรคะ
Sex kronor.
Vad det?
You want?
ไอศครีมเหรอ
Ja.
Ja, but inte nu. Det är soppen. โอ้ยถือแท้ลดเหลือหกโครน <laughs> เลิกวิชอันกระเทียมสิบห้าบาท เอาไหม
Ja, ja.
เอาเอานั่นน่ะไทยอ่ะ เดเซม โอ้คือแพงแต่พี่น้อง ป๊าด อันนี้แปดสิบบาทเนี่ย หอมแปดสิบบาทพี่น้องเลย ปกติซื้อแค่อันสิบกว่าโคนเดียว โอ้ลูกละเจ็ดสิบกว่าโคน เจ็ดสิบกว่าโคน สามร้อยพอละพี่น้องเกือบสามร้อย ไปไปซื้อของก่อนละวะ ของทำไมมัน ไม่มีเลยของแบบ โล่งๆยังไม่ลงของมั้ง โอ้ยดอกไม้สวยอ่ะ สวยจังเลยถุงนี้ปะ ถุงนี้แน่ๆเลยยี่สองร้อยยี่สิบเก้านี่คือทั้งแพ็คเนี่ย ทั้งถุงเนี่ย ร้อยยี่สิบเก้าโอ้ยเห็ดป่ายก็เจ้าล้น <laughs> โอเช็คตาโอเช็คตา อืมร้อยยี่สิบเก้า
Bröd.
ฟีกาชูกี้ ยี่สิบคนพี่น้องเจ็ดสิบบาท
Du tittar på datumen här bak.
โอ้ Datum trettioett idag เหรอ
Ja, ja, det är idag. Det är bäst det.
อ๋อ
Ja.
อ๋อ And then slutat um
Nej, idag.
kilo det är sick. Kolla mina misat มิถุนา slut เอาเดี๋ยวสิ slut อันนี้สองสามสิบสองเนี่ย
Ja, bara two years. Ja,
โอ้ยเมื่อย ดูของแช่แข็งพี่น้อง ของแช่แข็ง นี่พ่อมักซื้อตะกุ่มอ๋อเขามีพิซซ่า พิซซ่าแช่แข็งนี่สามแปดก็ราคาพอกันกับอันบ้านเฮาเนาะโลตัสเนาะ โลตัสก็ร้อยกว่าบาท อืมคือว่าเฮาไปใส่ไมโครเวฟอะนะ อืม อะไรแกรได้ วิปแกรได้ อันนี้สิบสามสามหกเปอร์เซ็นต์ มันมีแบบสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสามหกเปอร์เซ็นต์ที่เป็น ที่ ใครถือพี่น้อง ยี่สิบห้าเอง ไปพอแล้วพี่น้อง ไปจ่ายตังค์บัดนี้ เอา เชื่อ จ่ายตังค์นะคะ ขนม โซ ติ๊บติ๊บ โซ